ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป ที่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืน เธอนาแก้วตา เพียงอาศัยค้างสังสางพี่ก็ จะลา สงสารสา ริกา ที่มาครวญพรำรำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสา ริกา เวลานี้ไรรัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบางอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนอ่อนพี่ก็จะจรจำลา ต้องโผบิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน ต้องโผบิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พั ก น้อง
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมาห้าพันเรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจสลาย แทบหมดความหมายของชายชาตรี ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนขวัญตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจสบายแทบหมดความหมายของชายชาตรี แดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคน